สวัสดีครับนี่นำเสนอ เรื่อง เปลี่ยนคนใหม่ในการทำงาน เริ่มจากจุดมุ่งหมายต้องชัดเจน การทำงานโดยไร้จุดมุ่งหมาย เป็นสาเหตุสำคัญที่มักทำให้ผู้คนขาดแรงบันดาลใจ ดังนั้นทุกคนต้องเริ่มจากการมีเป้าหมายก่อนเป็นอันดับแรก คุณต้องมีความชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออะไร หรือเพื่อใคร และต้องการให้ตัวเอง คนใหม่เป็นคนใหม่แบบไหน คุณอาจจะต้องการเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้น หรือต้องการสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ เป้าหมายเหล่านี้จะเป็นสิ่งคอยผลักดันให้คุณ ให้ทุกคนให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม เป้าหมายควรเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่บนความเป็นไปได้ ประเมินได้และมีกรอบเวลาชัดเจน เรื่องของทัศนคติคุณพร้อมหรือยัง การแบกความคิดด้านลบไว้เต็มสมองไม่ช่วยอะไรนอกจากจะดึงคุณให้ห่างออกจากเป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งสำคัญมากหลังจากตั้งเป้าหมายแล้วคือ ความเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นไป ไปถึงได้จริง หากแม้แต่ตัวคุณเองยังไม่มีความเชื่อนี้ คุณจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างไร ศึกษาข้อมูลและวางแผน เพื่อเป้าหมายนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง ลองคิดวิเคราะห์ออกมาตามแบบฉบับของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร งานที่บริษัทปัจจุบันตอบในสิ่งที่คุณอยากได้หรือไม่ ถ้าใช่คุณจะทำอย่างไรเพื่อให้จุดหมายของคุณเป็นจริง คุณต้องพัฒนาและปรับปรุงตนเองในด้านไหนบ้าง ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ วางแผนให้จริงจังเป็นรูปธรรม อย่าตั้งกรอบเวลาลอยๆ ลองทำอะไรใหม่ๆให้ตัวเองบ้าง การก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาตนเอง เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าโลกกว้างไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คุณยังสามารถทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่าง อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ในวงกลมเดิมๆที่ตัวเองเคยอยู่ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือเกี่ยวกับงานเสมอไป สิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น เลือกทางกลับบ้านใหม่ ลองทานอาหารเมนูใหม่ ลองอ่านหนังสือหรือดูหนังประเภทที่ตัวเองไม่เคยดูมาก่อน ทำให้โลกของตัวเองกว้างขึ้น เพื่อความกลัวและความกังวลของคุณจะได้เล็กลง สิ่งนี้จะฝึกจิตคุณให้เปิดกว้างและพร้อมรับความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ลองสร้างสรรค์กับผู้คนใหม่ใหม่ๆบ้าง การเลือกคบคนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คุณควรพาตัวเองไปรู้จักพูดคุยกับ กลุ่มคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้บ้าง เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานคนไหนที่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคุณ หรืออาจจะเป็นคนอื่นนอกบริษัทก็ได้ เข้าไปเรียนรู้วิธีคิดวิธีการทำงานของเขา และนำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาตัวเอง อย่าผัดวันประกันพรุ่ง จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเลย หากคุณมีแผนทั้งหมดในใจ แต่ไม่เคยแม้แต่จะเริ่มลงมือทำ ไม่มีเวลา วันนี้ไม่ว่าง ไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอ คนเราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน คุณมีแผนในมือแล้ว ควรลงมือทำเดี๋ยวนี้ ยิ่งคุณผัดผ่อนออกไป โอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ริบหรี่ลงทุกวัน เพราะคุณจะเริ่มท้อถอยและยอมรับกับสภาพที่ตัวเองเป็นอยู่ในปัจจุบันว่า นี่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก ทำให้เป็นนิสัย เขาว่าคนเรามักจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันในการสร้างความคุ้นชินกับสิ่งใหม่ๆ ในเวลาต่อมา นักคิดนักพูดทั้งหลาย ต่างนิยมนำเอาหลักการนี้มาอ้างอิงว่า การทำอะไรใด การกระทำใดก็ตามที่คุณทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน สิ่งนั้นจะกลายมาเป็นนิสัยความเคยชินของเรา คุณอาจจะไม่ต้องยึดติดกับตัวเลขนั้น แต่คุณต้องระลึกเสมอว่าการจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หมายถึงคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างถาวร ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนนั้นเกิดจากการกระทำอย่างจริงจังและสม่ำเสมอเท่านั้น นอกจากนี้คุณควรท่องไว้ว่าไม่มีใครทำสำเร็จในครั้งแรก ไม่มีใครที่ไม่เคยล้ม ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับผู้แพ้นั้นมีเพียงแค่จิตใจที่ไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลว ทุกครั้งที่ล้ม หากคุณเหนื่อย คุณจงหยุดพัก แต่พร้อมเมื่อใดต้องเดินต่อเสมอ หากเมื่อใดที่ล้มแล้วไม่ยอมลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อนั้นทุกอย่างก็จบ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในเวลาชั่วข้ามคืน คุณต้องรักษากำลังใจและเดินต่อเท่านั้น การประเมินผล บางครั้งการวางแผนของเราตั้งแต่แรกอาจมีข้อที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้าง เนื่องจากเรายังไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจัง ยังไม่รู้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณควรมีการกำหนดระยะเวลาให้ตัวเองได้กลับมาประเมินผลที่เกิดขึ้นเป็นระยะ เพื่อทบทวนว่าแผนที่วางไว้มีอะไรที่ควรปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้หรือไม่ มีการวัดความก้าวหน้าเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองกำลังมาถูกทางแล้ว อย่ามุ่งหน้าอย่างเดียว ทั้งๆที่เหตุการณ์ต่างๆเริ่มสอกเขาว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อาจเป็นการเสียเวลาเปล่า ใครๆก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นทั้งนั้น แต่ไม่มีแต่มีไม่กี่คนที่ทำได้สำเร็จ อาจเพราะหลายคนมีความเชื่อว่าการจะทำความฝันให้เป็นจริงนั้น เป็นเรื่องยากเกินความสามารถของตัวเอง เราไม่มีอำนาจในการควบคุมใดๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกอย่างย่อมย่อมกลายเป็นความจริงได้เพียงแค่คุณมีความตั้งใจ มีเป้าหมาย มีแผนที่ชัดเจน และที่สำคัญ คุณต้องมีการลงมือทำเพียงเท่านั้นเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ